สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ตอนนี้นะคะขนาดนี้เวลาตีหนึ่ง ครึ่งนะคะของประเทศอิตาลีนะคะ มีเหตุด่วนที่ทำให้เก๋ต้องเดินทางด่วนนะคะ โดยที่ว่าไม่ได้เตรียมอะไรเลย ไม่ได้เตรียมไม่ใช่หรอกค่ะ เตรียมนะคะคือได้ตั๋วปุ๊บก็เอ่อรีบเก็บเอ่อเก็บของใส่กระเป๋าโดยไม่รู้ว่า มีอะไรใส่อะไรมาบ้างเนาะ ก็ต้องเดินทางด่วนไปประเทศโปรตุเกสนะคะ ซื้อตั๋วในไม่ถึงหนึ่งวันนะคะ ได้ตั๋วก็รีรีบกันออกเดินทางเลยนะคะ เก๋ก็เดินทางกับแฟนเนาะ เนื่องด้วยน้องสาวของแฟนเก๋นะคะ เขาไปท่องเที่ยว คือเขาเป็นบล็อกเกอร์นะคะ เอ่อไปท่องเที่ยวที่ประเทศโปรตุเกส แล้วก็เกิดอุบัติเหตุนะคะ เอ่อตอนนี้รักษาตัวแล้วก็ วันนี้นะคะเขาก็ได้ผ่าตัด คือเขาเอ่อขาหักเนาะ เขาก็ได้ผ่าตัดแล้วก็หมอที่เอ่อโปรตุเกสนะคะ เอ่อเขาไม่อนุญาตให้เดินทางนะคะ เพราะว่าให้ผ่าตัดที่นู่นเลยอะ่ะ ก็เลยไม่อนุญาตให้เดินทางมามาประเทศอิตาลีนะคะ เดินทางไม่ได้ ก็เลยต้องผ่าตัดที่โน่น ก็เนี่ยค่ะมีปัญหาก็เลย เขาเพิ่งเจ็บได้สองวันนะคะ ก็เรายังไม่ได้คำตอบเนาะพอได้คำตอบเก๋กับแฟนบังเอิญเมื่อเมื่อคืนเมื่อวานแฟนก็มีคอนเสิร์ตพอดีนะคะ แฟนเก๋เขาเป็นนักเปียโนเนาะ เขาก็มีคอนเสิร์ตอยู่ที่ต่างจังหวัด เขาก็ไม่ได้พักเลยค่ะ คือกลับมาบ้านก็รีบมารับเก๋แล้วก็ออกเดินทางกันเนาะ เอ่อเราออกเดินทางจากที่บ้านนะคะ ประมาณหนึ่งทุ่มจากที่บ้านเก๋นะคะ ต่างจังหวัดนะคะ อยู่นอก ต่างจังหวัดแล้วก็เดินทางมาที่โดยรถไฟนะคะ โดยรถไฟเอ่อประมาณรถไฟด่วนใช้เวลาสามชั่วโมง แต่มีเหตุฉุกเฉินอีกนะคะ รถไฟทำให้เกิดการล่าช้า ก็เลยต้องเอ่อรถไฟใช้เวลาทั้งหมดประมาณห้าชั่วโมงนะคะ ล่าช้าอีกสองชั่วโมง ตอนแรกเราเอ่อจองโรงแรมไว้ใกล้สนามบินนะคะ เพราะว่าเก๋มีได้ตั๋ว ช่วงเช้านะคะ จากกรุงโรมเมืองหลวงนะคะ สนามบินเมืองหลวงที่ประเทศอิตาลีเดินทางไปเมืองหลวงของประเทศโปรตุเกสเนาะ เอ่อช่วงเช้า ประมาณห้าโมงเช้าห้าโมงครึ่งนะคะ แล้วก็คือต้องมาสนามบินก่อนนะคะ เพื่อมาเช็คอินใช่ไหมคะ แต่ ล่าช้าล่าช้าจาก ที่รถไฟอะล่าช้าประมาณกว่าจะถึงกว่าจะอะไรเงี้ยก็ประมาณเที่ยงคืนครึ่ง เราก็เลยตัดสินใจ cancel โรงแรมนะคะ แล้วก็ นั่งรถแท็กซี่ มาที่สนามบินเลยค่ะเพื่อนๆมาแบบว่า ไม่ได้นอนอ่ะ เดี๋ยวก็อีกไม่กี่ชั่วโมงประมาณ นี่ก็ตอนนี้เวลาประมาณเกือบ ตีตีหนึ่งสี่สิบเนาะ เดี๋ยวก็อีกสัก ตีสองเอ่อสองชั่วโมงกว่าๆก็คงได้เช็คอินแล้วค่ะ ยังไงก็ช่วงนี้ถ้าเก๋ไม่ค่อยได้ไปตอบคอมเมนต์เพื่อนๆหรือว่าไม่ได้ไปเยี่ยมเพื่อนๆก็ขอโทษด้วยนะคะ เอ่อก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าต้องอยู่ที่โปรตุเกสกี่วันเนาะก็อย่างน้อยๆน่าจะประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ เพราะว่าน้องสาวกว่าจะ เอ่อเข้ารูปเข้ารอยเนาะ คือเขาไม่สามารถเดินได้นะคะ ตอนนี้ก็เลยต้องเราไปรับตัวกันนะคะ ยังไงก็ เอ่อขอบคุณทุกแรงกำลังใจนะคะ เดี๋ยวเก๋จะให้ดูรีวิวเอ่อวันแบบวันวันทรหดของเก๋ก็ว่าได้วันนี้คือแบบว่าตั้งแต่เช้าแบบว่า เอ้ยได้ตั๋วมาแล้วก็แบบว่ารีบจัดแล้วกระเป๋าเดินทางนี่โอ้โห เหนื่อยนะคะ ตอนนี้แบบว่ามาด้วยชุด <laughs> ชุดแบบว่าใส่เสื้อแบบ ชุดอยู่บ้าน <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมนะคะสาวใต้ไกลถิ่นสวัสดีค่ะ